ไปเที่ยวเมืองไทยทำชีวิตพัง นี่คือประโยคสุดดราม่าที่ดึงดูดความสนใจของชาวเน็ตจำนวนมากบนเว็บไซต์ Reddit โพสต์นี้นะครับ เขียนโดยชาวอเมริกันท่านหนึ่งที่มาเที่ยวประเทศไทย แล้วกลับไปพร้อมกับความรู้สึกที่บอกได้คำเดียวว่า ชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะประสบการณ์ที่เขาได้รับในเมืองไทยนั้น ตาตึงจนไม่อาจลืมได้ เขาได้บรรยายในโพสต์ว่า ฉันเพิ่งใช้เวลา1 เดือนเต็มในประเทศไทย ส่วนใหญ่ฉันอยู่ที่กรุงเทพ ตอนนี้ฉันกลับมาที่สหรัฐได้ประมาณ 6 สัปดาห์แล้ว แต่ยังหยุดคิดถึงประเทศไทยไม่ได้เลย ฉันคิดถึงช่วงเวลาที่สนุกสุดๆที่นั่น ตั้งแต่กลับมา ฉันดูคลิปบน YouTube ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยไปแล้วไม่ต่ำกว่า 100 คลิป เพื่อย้อนความทรงจำถึงสถานที่ที่เคยไป และก็เพื่อหาไอเดียสำหรับทริปครั้งหน้า ที่หวังว่าจะกลับไปอีกครั้งในสักวันหนึ่ง ตอนที่อยู่ที่นั่น ฉันได้เจอเพื่อนใหม่เยอะมาก และตอนนี้ฉันคิดถึงพวกเขาสุดๆเลย คงเป็นฉันที่คิดถึงพวกเขามากกว่าที่พวกเขาจะคิดถึงฉันแน่ๆ พูดถึงเรื่องอาหาร เมืองไทยนี้สุดยอดมาก อาหารสดและอาหารแบบหาที่ไหนไม่ได้ในอเมริกา อะไรที่นี่มันช่างเทียบไม่ได้จริงๆ โดยเฉพาะไก่ที่เมืองไทยอร่อยมาก แต่ไก่ที่นี่รสชาติคล้ายยางมากกว่า ส่วนเพื่อนๆที่อเมริกาของผม ดูเหมือนจะเริ่มเบื่อฟังผมเล่าถึงเมืองไทย ทุกครั้งที่ผมพูดถึง พวกเขาก็มักจะกอกตาไปมา ปัญหาคือผมไม่มีทั้งเวลาและเงิน ที่จะกลับไปเมืองไทยในเร็วๆนี้ แต่ผมก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปเช็คราคาตั๋วเครื่องบิน และดูว่ามีเที่ยวบินอะไรบ้าง รูปถ่ายที่ถ่ายไว้ตอนอยู่เมืองไทย ผมก็ดูซ้ำๆวนไปไม่รู้กี่รอบ มันเหมือนกับผมกลายเป็นคนหมกมุ่นไปแล้ว และนี่มันทรมานมาก นี่ก็คือเนื้อหาในโพสต์ของเขานะครับ เรื่องราวของเขานี่แหละครับ ที่เป็นตัวอย่างชัดๆของอาการ ไทยแลนด์ซินโดรม หรืออาการที่หลงรักเมืองไทย จนไม่อยากไปไหนแล้ว หลายคนที่เคยมาเมืองไทยแล้ว ได้สัมผัสกับความอบอุ่นของคนไทย อาหารอร่อยๆ และความหลากหลายของวัฒนธรรม ก็มักจะรู้สึกแบบเดียวกัน อาจจะดูเป็นเรื่องขำๆนะครับ แต่จริงๆแล้วมันแสดงให้เห็นว่าเสน่ห์ของประเทศไทยมันแรงมากขนาดไหน และมันอาจจะกระตุ้นให้เขาเริ่มวางแผนชีวิตใหม่ เพื่อที่จะได้กลับมาสัมผัสกับประสบการณ์ที่เขารักอีกครั้ง เมืองไทยไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทางสำหรับนักท่องเที่ยว แต่ยังเป็นที่ที่สร้างความทรงจำและมิตรภาพที่คุ้มค่า ใครที่ยังไม่เคยมาที่นี่ อาจจะต้องลองมาดูสักครั้ง อาจจะรู้สึกเหมือนกับคนที่โพสต์เรื่องนี้ก็ได้ จากเรื่องราวนี้นะครับ ก็มีชาว Reddit หลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เยอะมากนะครับ พอมีคนมาแชร์ประสบการณ์แบบนี้ บรรดาชาว Reddit นะครับ ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้นะครับ ทั้งเรื่องความประทับใจในเมืองไทย ความหลงใหลในอาหารไทย และวัฒนธรรมไทยที่หลากหลาย ซึ่งหลายคนก็พูดถึงอาการไทยแลนด์ซินโดรมกันเต็มไปหมด บางคนบอกว่าเคยมาเมืองไทยแล้วก็ไม่อยากกลับ บางคนก็เริ่มวางแผนว่าจะกลับมาพักอาศัยที่นี่เพราะรู้สึกว่าเมืองไทยมันมีเสน่ห์จริงๆ ผมเลยได้นำคอมเมนต์เหล่านี้นะครับ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน เรามาเริ่มจากคอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ เขาบอกว่าในปี 2019 ฉันเคยเป็นเหมือนคุณ การเดินทางต่างประเทศครั้งแรกของฉัน คือ 55 วันในประเทศไทย กลับบ้านแล้วทำงาน 4 งาน ทำงานหนักที่สุดในชีวิต และอีก 8 เดือนต่อมาก็กลับมาประเทศไทย เพื่อเริ่มต้นทริป 6 เดือนรอบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มันเปลี่ยนชีวิตของฉัน ตอนทริปจบลงในเดือนมีนาคม 2020 ฉันก็ติดเกาะในประเทศไทย เพราะทุกอย่างปิดตัวลงเพราะโควิด ใช้ชีวิตแบบสงบสงบอยู่ที่นั่น 2.5 เดือน ในขณะที่โลกกำลังยุ่งเหยิง และช่วงนั้นฉันเองก็พบภรรยาในอนาคตของฉัน ฉันกลับบ้านทำงานใหม่ 4 งาน และอีก 9 เดือนต่อมาก็กลับมาหาเธอ ตั้งแต่นั้นมาฉันทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีก 4 ครั้ง แต่งงานในประเทศไทยเมื่อเดือนธันวาคม 2023 ตอนนี้ฉันอยู่ที่กรุงเทพ 7 เดือนแล้ว ฉันกลับบ้าน 5 เดือน ทำงาน 70 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ชีวิตดี และฉันไม่มีอะไรเสียใจ ถ้าคุณรักที่นี่มาก ทำอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนชีวิตของคุณ คอมเมนต์ถัดมาครับ เขากล่าวไว้ว่า กลยุทธ์ของคุณน่าสนใจ เพราะมันคล้ายกับสิ่งที่ฉันคิด ฉันลาออกจากงานที่เกลียดเมื่อประมาณ 1 ปีครึ่งที่แล้ว ตอนนั้นฉันอายุ 58 ปี ฉันทำงาน 50-80 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ตลอด 10 ปีที่ผ่านมาและหมดพลัง ฉันตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตบ้าง แต่รู้ว่าในที่สุดฉันก็ต้องกลับไปทำงาน ช่วงปีครึ่งที่ผ่านมา ฉันโฟกัสที่ตัวเอง รู้ว่าต้องกลับไปทำงาน เลยตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นไปเยือนประเทศไทย ฉันอยู่ที่นั่นตั้งแต่กลางเดือนกันยาถึงกลางเดือนตุลา เมื่อสัปดาห์ที่แล้วฉันได้งานสอน และมีแผนทำงานกลางคืนแบบพาร์ทไทม์ เป้าหมายคือเก็บเงิน ช่วงปิดเทอมฤดูร้อน ฉันคิดว่าอาจจะกลับไปประเทศไทย ตอนนี้ดูเหมือนว่าอีกนาน แต่ในอีกไม่กี่ปี ฉันจะเกษียณ และอาจย้ายไปอยู่ในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ เขากล่าวไว้ว่า ฉันติดอยู่ในประเทศไทยตอนโควิดเหมือนกัน เพราะไม่มีไฟล์บินกลับบ้าน มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต เพราะเงียบสงบทุกอย่างเรียบง่าย ในขณะที่บ้านเกิดของฉัน มีแต่เรื่องวุ่นวายทางการเมือง เพราะโควิด และข้อจำกัดต่างๆ คอมเมนต์ถัดมาครับ ฉันเดินทางคนเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 3-4 เดือนในปี 2018 เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต และก็ตกหลุมรักภาคเหนือของประเทศไทย ฉันกลับบ้าน วางแผนจะทำเหมือนที่คุณทำ แต่ฉันได้งานออนไลน์โดยไม่ตั้งใจเลย และตัดสินใจไม่เก็บเงิน และบินกลับมาประเทศไทยในไม่กี่เดือน ตอนนี้ฉันมีงานออนไลน์2งาน และรักชีวิตในประเทศไทย จะกลับบ้านแค่เพื่อเยี่ยมครอบครัว คอมเมนต์ถัดมาครับ ครั้งแรกที่ไปประเทศไทย ฉันหลงรักอาหารและวัฒนธรรมมาก จนกลับบ้านไปสร้างรถเข็นขายผัดไทย ทำอาหารขายข้างนอกบาร์ที่คนเยอะๆ 10 ปีผ่านไป ตอนนี้ฉันมีร้านอาหารไทยแบบตั้งถาวรอยู่ 4 ร้าน และบาร์ค็อกเทลที่ได้แรงบันดาลใจจากไทยอีก 2 ร้าน คอมเมนต์ถัดมาครับ เขากล่าวไว้ว่า รู้สึกเหมือนกันเลย ฉันรักอาหารที่หลากหลาย ราคาถูก และอร่อยมาก เมื่อกลับบ้าน อาหารมันจืดชืดมาก ฉันกับสามีไปไทยครั้งแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ เราชอบมาก ไม่อยากกลับบ้านเลย เราตัดสินใจว่าจะกลับไปอีก ฉันจองไฟไว้แล้วสำหรับพฤษภาคมปีหน้า ครั้งนี้จะพาลูกสาวคนโตไปเปิดประสบการณ์ต่างประเทศครั้งแรกด้วย อดใจรอไม่ไหวแล้ว ความคิดเห็นถัดมาครับ รู้สึกเหมือนกันเลย ฉันไปช่วงซัมเมอร์ ฉันกลับบ้านแล้วยังไม่ลืมความรู้สึกที่นั่นเลย 2 เดือนต่อมาขายคอนโดและของทั้งหมด แล้วย้ายมาอยู่กรุงเทพ ตอนนี้ฉันอยู่ได้ 3 วันแล้ว เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิต คิดถึงที่นี่มาก คอมเมนต์ถัดมาครับ เขากล่าวไว้ว่า เข้าใจความรู้สึกนี้ มันคือวัฒนธรรม ผู้คน ความง่าย คุณสามารถหลงทางได้โดยไม่ต้องกังวล ฉันรู้สึกว่ากลับประเทศตัวเองแล้ว เจอแต่ความคาดหวังบังคับที่ทำให้เครียด ตอนนี้ฉันไปไทยปีละ 3 เดือน จนกว่าภาระหน้าที่จะหมด ฉันอยู่ในสภาวะที่จิตใจดี กินดี และผอมลงทุกครั้งที่ไปเมืองไทย พยายามทำแบบเดียวกันที่บ้านของฉัน แต่มันยากมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันอยู่ในสถานการณ์เดียวกันเลย 2 เดือนแล้วหลังจากที่ไปไทย และยังดูรูปอยู่ทุกวัน รอไม่ไหวแล้วที่จะกลับไปอีก ความคิดเห็นถัดมาครับ เขากล่าวไว้ว่า ทุกสิ่งที่คุณได้สัมผัสในไทย ฉันก็รู้สึกเหมือนกัน เมื่อกลับมาที่อเมริกา ฉันรู้สึกซึมเศร้ามาก ร้องไห้หลายครั้ง เพราะมันต่างกันมาก คนไทยที่ฉันพบ มีความถ่อมตัวและขอบคุณชีวิตมาก ฉันมีแฟนคนไทยมา 3 ปีแล้ว เธอมีนิสัยที่ยอดเยี่ยม ซึ่งหาได้ยากจากผู้หญิงในอเมริกา คอมเมนต์ถัดมาครับ ฉันทำงานสายซอฟต์แวร์และทำงานจากที่บ้าน เคยไปไทย 2 ครั้ง ฟิลิปปินส์ 1 ครั้ง ทั้ง 2 ประเทศยอดเยี่ยมมาก ธันวาคมนี้จะกลับไปเมืองไทยครั้งที่ 3 ในปี 2024 ตั๋วเครื่องบินถูกและบินแค่ 4 ชั่วโมง ไม่มีปัญหาเรื่องวีซ่า ทำไมต้องไปเที่ยวที่อื่นอีกล่ะ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ จะเป็นคอมเมนต์สุดท้าย ท่านนี้ได้กล่าวไว้ว่า เหมือนกันเลย ฉันไปไทยในเดือนพฤษภาคม 2022 อยู่กรุงเทพ2วัน แล้วก็ไปภูเก็ตอีก1สัปดาห์ จากนั้นก็กลับมากรุงเทพอีก1สัปดาห์ ชอบประเทศนี้มาก ทั้งสวยและผู้คนเป็นมิตร เจอเพื่อนคนอังกฤษที่ย้ายมาอยู่ไทย และหวังว่าจะไปเยี่ยมในปีหน้า อาหารในไทยอร่อยกว่าไก่ในอังกฤษมาก ครับผมทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือเนื้อหาของคลิปนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ